สวัสดีครับ นี่คือ แสงสว่างจากโซลาร์เซลล์ ที่ใช้แสงพลังแสงอาทิตย์นะครับผม ทำให้หลอด ให้แสงสว่างด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ ความสูงของเสานี้ประมาณสามเมตรครับผม สามเมตรนะครับ อยู่ทางด้านทิศเหนือของบ้านนะครับผม สว่าง สดใสครับผม ทั่วบริเวณเลยครับ ทั่วบริเวณนี่ สว่างไสวไปด้วย แสงไฟโซลาร์เซลล์นี่นะครับผม โอ้ สูงมากเลยครับ สามเมตรครับ มีอยู่สามหลอดนะครับ รับแสงด้านบนนะครับ สามารถตั้งอัตโนมัติครับ ตอนนี้อัตโนมัติครับผม ตั้งแบบจับเวลาก็ได้ครับ ตอนนี้สว่างแล้วนะครับผม นี่คือโซลาร์เซลล์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมกัน